สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายตอนแลงๆ พี่น้อง เมื่อยค่ะ ว่ามันหยังเด้ ทำความสะอาดโรงเรือนพี่น้อง เตรียมขึ้นขี้เห็ดนะคะ ทำความสะอาดฟาร์มตามชั้นนะคะ พี่น้อง ตามชั้น ชั้นเฮาก็กวาดมา กวาดออกให้มันสะอาดนะคะ พี่น้องค่ะ กวาดออกไปเรื่อยๆ ค่ะ ทำความสะอาดโรงเรือน มีฝุ่นแน่นะคะพี่น้อง คุณแม่บ่มักปิดหน้าปิดตา แม่ฮ้อนนะคะ ทำความสะอาดโรงเรือนพี่น้อง อันใดมันแห้ง เฮาก็เอาออก แล้วเฮาก็ค่อยกวาดตามพื้นอีกเทื่อหนึ่งนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ กากมันที่เฮาเอาออกไปส่งลูกค้า บางทีมันจะเปียก มันก็จะติดพื้นนะคะ ติดพื้น เฮาก็เอาด้ามไม้กวาดนี่คอยแซะแซะแซะออกนะคะ พี่น้อง แซะออกเพื่อที่สิบ่ให้มันติดหลาย อยู่ในนี้มันก็จะเอา ทั้งๆ ที่บรรยากาศก็เย็นนะคะ มื้อนี้ลมเย็น บรรยากาศเย็น แต่ถ้าเฮาเข้ามาในตรงนี้ มันก็จะฮ้อนเอานิดนึงนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่ก็สิทำความสะอาดไว้ ตอนแลงคุณพ่อตัดอ้อย เอาอ้อยไปขายแล้วก็สิมาขึ้นขี้มัน ขึ้นขี้เห็ดต่อ ก็สิประมาณ 4-5 ทุ่มนะคะ กว่าจะแล้วเล้าหนึ่งนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจังใดก็ขอกำลังใจให้คุณแม่กับคุณพ่อในเด้อค่ะ มื้อนี้สมหมวยก็ยังบ่ตื่นพี่น้องเอ้ย ยังบ่ตื่น กินแล้วก็นอนต่อ แต่มากินน้ำโค้กกลับไปเท่าปานนี้ยังบ่ตื่นนะคะ พี่น้อง ยังนอน ยังนอนคือเก่า ยาตัวนี้ 2-3 มื้อก็บ่ฟื้นพี่น้อง เพราะว่าจัดหนักให้เลย พักผ่อนยิ่งยาวเลย แต่ว่าดียังลุกขึ้นมากิน กินก็นั่งยำ ยำข้าวก็ยังหลับตา มืนตาบ่ขึ้นพี่น้อง สังขาร สังขาร <laughs> เอามันปานนั้นล่ะเนาะพี่น้อง มันจั่งบ่ได้เลาะ มันมักเลาะหลายก็จัดมันหนักๆ แหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> คุณแม่ก็สิทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กวาดพื้นเรียบร้อย ก็สิเฮ็ดแลงเฮ็ดงาย ค่ำพอดี รอคุณลูกชายกับคุณพ่อมาขึ้นนะคะ คุณแม่ก็สิเฮ็ดกับข้าวไว้กินแลง หมดหน้าที่คุณแม่ ก็หน้าที่คุณพ่อคุณลูกต่อไปพี่น้องนะคะ แต่ว่าพ่อกับลูกช่วงนี้รับงานหนักค่ะ เพราะว่า <laughs> รับงานหนัก เพราะว่าต้องเอาอ้อยไปขาย ต้องถอยอ้อยไปขายทุกมื้อพี่น้อง แม่ก็จะช่วยได้นิดๆ หน่อยๆ นะคะ อยู่บ้านนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จังใดก็ขอกำลังใจในอยเด้อจ้า วันนี้ทำความสะอาดก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศดี เสียงนกเสียงกาฮ้องแป๊บๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศลมวีวี จังใดก็ไปแล้วจ้า ไปแล้ว เจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้า